ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจโทอภิชาติ สิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และข้าราชการตำรวจ ในสังกัดตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 6 ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก ตลอดจน พระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาล บันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ภัยพิบัติ และอุปัตวันตรายใดๆ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์กาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ